สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับ ผมพามาเที่ยวแล้วก็มาชิมอาหารอร่อยนะครับ เป็นอาหารเหนือนะครับ เป็นประเภทไส้อั่วนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับทานเล่นนะครับ ทานเป็นกับแกล้มหรือทานกับเครื่องดื่มทุกประเภทนะครับ หรือจะไปทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะครับ ร้านชื่อร้านไส้อั่วจ๊าดลำนะครับ ก็เจ้าของร้านเป็นน้องส้มนะครับ น้องก็เป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นคนคิดสูตรเองนะครับ โดยการปรับแต่งสูตรของทางเหนือนะครับ ให้มีรสชาติที่ละมุนละม่อมอร่อยนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่มาจากภาคต่างๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสานก็ทานได้นะครับ ไส้อั่วนี่ครับ ร้านจ๊าดลำนี่ก็คือพิกัดอยู่ที่โครงการกรีนพาร์คนะครับ ถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ด คือมาจากแยกศาลเด็กนะครับ ก็จะเจอร้านนะครับ อยู่ข้างเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เป็นบูธขายนะครับ ก็ห่างจากแยกศาลเด็กประมาณสัก 200 เมตรนะครับ ร้านอยู่ซ้ายมือในโครงการกรีนพาร์คเลยนะครับ ก็ให้ดูนะครับว่าเป็นไส้อั่วที่อร่อยนะครับ เป็นไส้อั่วที่มีการเก็บรักษาหลายรูปแบบนะครับ แบบนี้ก็สามารถที่เอาไปทานได้นะครับ โดยที่เป็นสุกแล้วแล้วก็ไปอุ่นนะครับ หรือแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่สนใจจะไปต่อยอดทำธุรกิจนะครับ ก็มารับกับน้องส้มนะครับ ในราคาพิเศษนะครับ โดยที่ว่าน้องส้มจะคิดราคาส่งนะครับ ให้เป็นราคาที่ขายได้เป็นราคาเดียวทั่วประเทศนะครับ ผมให้ดูนะครับ ในการแพ็คกล่องของน้องเขานะครับ อันนี้ไซส์ขนาดเท่าไหร่ครับ
อันนี้ครึ่งโลค่ะ 150 บาท
ครับ ไซส์ครึ่งโล 150 บาท ผมให้ดูราคานะครับ ราคาของร้านนะครับ ไส้อั่วจ๊าดลำนี่นะครับ ก็จะมีราคาแบบนี้นะครับ เริ่มต้นที่ 250 กรัมนะครับ ก็ 79 บาท ครึ่งกิโล 500 กรัม 150 บาทนะครับ 1 กิโลก็ 300 บาทนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับว่าอร่อยนะครับ หอมกรุ่นจากเตาเลยครับ น่าทานมากนะครับ ให้ดูนะครับว่านี่นะครับ สามารถที่คุณจะแพ็คนะครับ เป็นกล่องนะครับ เป็นของฝากจากเชียงใหม่นะครับ ขึ้นเครื่องได้นะครับ ขึ้นรถเครื่อง ขึ้นรถทัวร์ได้นะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ รายการของเขานะครับ นี่ให้ดูนะครับว่าบริเวณของโดยรอบของร้านเขาสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็ไส้อั่วของเขานี่นะครับ ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานนะครับ เป็นโรงงานที่น้องส้มเขาดำเนินการเองนะครับ ก็มีสูตรของเขาเองนะครับ คนที่สนใจนะครับ ที่จะทำธุรกิจและต่อยอดนะครับ จะเอารับไปขายก็ได้ราคาส่งนะครับ สำหรับราคาส่งนี่มาคุยกันเองนะครับ แต่ว่าราคาจำหน่ายขายปลีกเนี่ย ก็มาตรฐานนะครับ 250 กรัมก็ 79 บาท 500 กรัมก็ 150 บาทนะครับ ก็ถ้าเอากิโลนึงก็ 2 แพ็คนะครับ มีแพ็ค500 กรัมด้วยนะครับ เอาไป 2 แพ็คก็คือ 1 กิโลนะครับ ให้ดูนะครับนี่นะครับ หอมกรุ่นอุ่นใจเตาเลยนะครับ ให้ดูนะครับนี่นะครับ นะครับกลิ่นหอมเลยครับถ้ามายืนตรงหน้าบูธนะครับ อร่อยมากนะครับ ขอเชิญมาชิมและมาชมกันนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชมไปชิมไปนะครับ กับผู้พันนะครับ ก็แนะนำร้าน SME ดาวรุ่งใหม่ๆนะครับ เพื่อให้ธุรกิจ SME สามารถที่จะ ต่อยอดได้ทำธุรกิจได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พิกัดร้านไส้อั่วจ๊าดลำนะครับ ก็อยู่ที่โครงการกรีนพาร์คนะครับ โครงการกรีนพาร์คนี่ก็จะมาจากแยกศาลเด็กจะไปที่ ตลาดสามแยกสันทรายนะครับ เลยมานิดเดียวนะครับ ออกจากแยกศาลเด็กมาก็ประมาณสัก 200 เมตร โครงการกรีนพาร์คอยู่ซ้ายมือนะครับ ผมให้ดูนะครับ บริเวณพิกัดร้านเขาชัดเจนเลยนะครับ ติดถนนนะครับ ก็สามารถที่จะจอดรถแล้วก็ สั่งซื้อได้นะครับ ลงมาสั่งซื้อหรือเข้ามาจอดรถในกรีนพาร์คก็ได้นะครับ ที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย ก็ให้ดูนะครับว่า ร้านจ๊าดลำไส้อั่วหอมๆนะครับ หนังกรอบข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ให้ดูเลยนะครับว่าน่าทานมากนะครับ ขอบอกอย่างหนึ่งคือว่าเป็นร้านจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญคือ Clean Food Good Taste นะครับ อาหารสะอาดรสชาติอร่อยนะครับ ขายเป็นแพ็คแบบนี้แพ็คเท่าไหร่นะครับ
150ค่ะ
แพ็คอย่างนี้แพ็ค150นะครับ แล้วก็น่าทานมาก ผมให้ดูนะครับ ว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ย คุณ ซื้อสั่งซื้อเป็นแพ็คแบบนี้แล้วคุณสามารถนำขึ้นเครื่องเป็นของฝากนะครับ
อันเล็กก็เป็นแพ็กเกจเหมือนกันนะคะ79 บาทก็พร้อมกล่อง
อันเล็กก็ 79 บาทคือ 250 กรัมมีกล่องให้เรียบร้อยนะครับ คุณสามารถนำขึ้นเครื่องขึ้นรถทัวร์ได้นะครับ ถ้าเอาไปทาน หลายวัน แนะนำเป็นแบบนี้นะครับ คือแบบนี้คือ แบบสูญญากาศครับ สะอาดถูกหลักอนามัยนะครับ ส่วนแบบนี้คือ แพ็คเย็นมาเลยนะครับ คุณสามารถที่จะนำมาต่อยอด ไปขายต่อได้นะครับ สามารถที่มาติดต่อกับน้องส้มได้ราคาเป็นราคาขายส่งนะครับ ส่วนราคาขายปลีกเป็นราคาเดียวกันทั่วประเทศนะครับ สำหรับไส้อั่วจ๊าดลำนี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามีโอกาสผ่านมาทางนี้นะครับ ก็มาอุดหนุนนะครับ ร้านเล็กๆ แต่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ไม่ใช่เล็กแบบ ไม่มี พิกัดนะครับ แต่เล็กแบบใหญ่แล้วก็จิ๋วแต่แจ๋วสามารถที่จะไปต่อยอดเป็นสตาร์ทอัพนะครับของธุรกิจได้นะครับเผื่อผู้ท่านที่สนใจนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับ จะพาไปเที่ยวและพาไปชิมร้านอาหารอร่อยๆ นะครับ ร้าน SME นะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่ซบเซาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะครับ ตอนนี้โควิด-19 ก็เป็นแค่โรคประจำถิ่นเท่านั้นเองแล้วนะครับ ไม่ใช่โรคติดต่อร้ายแรงอะไรนะครับ สามารถติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวผ่านช่อง TikTok YouTube Instagram Facebook ชื่อรายการผู้พันพาเที่ยวรายการเดียวกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวพาไปชิมที่ไหน แต่อย่าลืมวันนี้อาหารเหนือโกอินเตอร์ โกอินเตอร์นะครับ ขึ้นเครื่องนะครับ ไปรถทัวร์ไปได้ทั่วประเทศนะครับ ต้องไส้อั่วจ๊าดลำนะครับ ของน้องส้มนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ของกิ๋นบ้านเฮา เลือกเอาเต๊อะนาย เป๋นของปื๊นเมือง เป๋นเรื่องสบาย ล้วนสะปะมากมี ฟังหื้อดีเน่อ ฟังขยากจ๋นเผลอ มาบลืนน้ำลาย แก๋งแคจิ๊นงัว ไส้อั่วจิ๊นหมู แก๋งหน่อไม้ซาง คั่วบ่าถั่วปู น้ำพริกแมงดา เอาตั๋วแม่เน่อ กับน้ำพริกอ่อง คั่วผักกุ่มดอง หนังปองน้ำปู แก๋งผักเสียงดา ใส่ไป